ชาวเน็ตหลุดชื่อข่าวเพจดังเปิดปมดาราสามคู่กับเรื่องรักๆเลิกๆ มีเรื่องให้ขาเผือกต้องตามอีกแล้ว เมื่อเพจดังอรรถรสออกมาหย่อนประเด็นขาเผือกเรื่องราวความรักของคู่ดารารัก ที่มีข่าวถึง3คู่ ระบุว่าคู่ที่1ผู้ชายตามง้อถึงขั้นสาบานแต่ผู้หญิงใจแข็ง คู่ที่2ผู้หญิงงอนผู้ชายไม่ง้อแต่ยังไม่ถึงขั้นเลิก คู่ที่3ผู้หญิงน้อยใจผู้ชายขอทบทวน พร้อมข้อความว่าจงวิเคราะห์ งานนี้คอมเมนต์ชาวเน็ตมาเพียบตัวอย่างเช่นคู่ที่1 ตกับป คู่ที่2 สกับม คู่ที่3 กกับป ตรวจการบ้านหนูหน่อยค่ะแอด เหนื่อยกับงานและต้องมาเหนื่อยกับไขปริศนาเรื่องชาวบ้านอีก พักก็พักได้นะ งานการไม่ได้ทำแล้ว คู่ที่2น่าจะเป็นป่าเขา คู่ที่3น่าจะกอซิลล่า คู่1ไม่รู้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ